สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมแข่งรถนะผมเป็น อี พี หนึ่งนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผมมา เป็นเกมแข่งรถนะผมแต่ชื่ออังกฤษผมจะเขียนไว้ให้นะผม ไอชื่อคลิปอะนะผมชื่อคลิปเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้เลยว่าคือเกมอะไรนะผม ผมอ่านเพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะผม มาทุกคนพร้อมแล้วนะผม เอา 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 มา ไปด่านนี้มาทุกคน พร้อมแล้วมาทุกคนนะผมพร้อมแล้ว มาทุกคน ทีนี้มันจะไม่มีหมุนนะครับเราต้องมองโทรศัพท์เอานะผม ผมก็บอกว่าที่โทรศัพท์อันนี้ใช้นี่นะผมเออ ยิงในตัสไปเลยนะผมเราจะใช้รถแบบในตัสนะผม ยิงในตัสไปเลยนะผมยิงในตัสนะผม ต้องยิงในตัสแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โหชนมัน เดี๋ยวข้างหน้าชนเสาไฟฟ้าเลยนะผม ข้างหน้าชนเสาไฟฟ้านะผม แต่เราลองอุ้ย ถ้าไปถึงตรงนี้จะล้มเลยนะชนชนเสาไฟฟ้านะผมนี่เป็นไง แต่ยังไม่เป็นไรนี่ชนเสาไฟฟ้าไปทีนึง โอ้ทุกคน มาแล้วว่ะมาแล้ว นี่ เป็นไงเป็นไง ครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้อย่างนี้ นี่ไง นี่ ครับ เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ไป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 ทางนี้ไปทางนี้ เฮ้ยติดลันติดลัน ไปไปไปทุกคน แล้วผมไป เฮ้ยโอ้โหอันนั้นไม่ได้ ยากอันนี้ตรงนี้ยากแล้วมาติดลัน ลันลันลัน โอ้ตายเลยอ๋อนี่มันแค่ไหน เอาอันดับสอง เอาใหม่ เอาใหม่แล้วผม
รู้ไหม
เอานี่ไงมา เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะผมเอาใหม่ เอาเอาอันเดิมนี่แหละทุกคน ไปทุกคนยิงในตัดไปจังหวะนี้เอาผมยิงในตัด ยิงในตัดไปเล เดี๋ยวดิฟดิฟโชว์นี่ดิฟนี่เป็นไง นี่ดิฟเดี๋ยวดิฟเป็นไงดิฟนี่ นี่เป็นไง นี่นี่เป็นไง อ๋อ อ๋อ อันนี้คือยิงในตัดอยู่นะผมคือ มันเครื่องมันสั่นอะไร เครื่องมันสั่นอะ เครื่องอ๋อมันต้องไม่ยิงในตัดเหรอมันถึงจะได้ เข้าใจละไม่ห้ามยิงในตัดทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย อืมมันจะมาชนตรงนี้แหละ มาทุกคน นี่มา ยิงในตัดนี่เลยนี่ยิงในตัด นี่ยิงแล้ว อีกรอบนึง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ยิงในตัดไปก่อนมา แล้วผมเป็นไง เออเราจะถึงเส้นชัยแล้วนี่หว่า อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวคือถึงแล้วมั้ง เอ้ยหรือยังไม่ถึงไม่รู้อะ เออ อันดับสองแล้วมา
รู้ไหม
ไปแล้ว ไปทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เอาล็อกก่อน เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่ทุกคน มาทุกคนพร้อมแล้วนะผม ทุกคน เดี๋ยวลองดูสิ นี่อันนี้ เอาความมา นี่ อืมนี่เป็นไง ต้องดิฟก่อนดิฟนะผม นี่เป็นไงดิฟเดี๋ยวรอรอทางโค้งดิฟใหม่นะผม นี่ โอเคเออโอเค มา ตรงนี้ผมเป็นไง ยิงในตัดแล้วผมถ้าเป็นของจริงนี่เละแน่นอน นะถ้าเป็นของจริงนี่เละแน่นอน มันเอาอะคันนั้นเอาอะ คันนั้นมันมาทุกคน ไอ้คันส้มอะไปแล้ว นี่เป็นไง ไอ้คันคันส้มไปไหนวะ ไปทุกคน เฮ้ยมา เอ้า แพ้ ไปทุกคนรอแป๊บนึง
I need somebody
คลิป ไปทุกคน มาทุกคน ลองด่านนี้บ้างดิ ลองด่านนี้บ้างนะผม ลองด่านนี้บ้างดิอังกฤษลองเอาที่อังกฤษดิเมื่อกี้เมื่อกี้ฝรั่งเศสโอ้โห โอ้โห นี่ไปเลยเนี่ย ปีดรัน ดิฟไม่ได้ด้วย ยิงในตัดไปดิลองยิงในตัดนะผม นี่ชน ชนไอ้คันคันส้มนะผมโอ้คันส้มแซงไปแล้วเรียบร้อย แซงคันดำนะผม โอ้คันอุ้ย คันลายทหาร แซงว่ะทุกคนลายทหารแซง เลยลายทหารกับ นี่ไง ผ่านลายทหารไปแล้วลายขาว นี่ชนลายดำเข้าไป นี่นี่ยิงในตัดหน่อย เออนี่ยังไงไปแล้ว อุ้ย ทหารไปแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย ดำก็แซงว่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่อันดับสามของโลกโอ้โหอันดับสี่แล้ว อันดับห้าแล้ว อันดับห้าแล้ว เราต้องไปยิงในตัดทุกคน มันจะช่วยเลยมันอันดับห้าเองอะ อันดับห้าแล้วมันจะถึงได้ไง ตอนนี้เราอยู่อันดับห้าของโลกแล้ว ต่ำสุดแล้วประเทศไทย โอ้โหอันดับห้า อันดับห้าหรือหนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันน่าจะอันดับห้าละมั้งห้าหรือหนึ่ง เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ผมรถเราไม่แรงเลยนะเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน ครั้งนี้เราจะไม่ยอมแพ้นะผม เราจะไม่ยิงในตัสติดนะผมเราต้องไปช่วยอย่างนี้ เอียงเอียงหน้าจออย่างเดียวจริง เอ้ยยิงไปเถอะนะผม ยิงไปเถอะนะผม ที่ผมจะช่วยอยู่ ไปสองร้อยกว่า แล้วทำไมมันไม่ได้ เฮ้ย อันดับที่ห้าแล้ว อีกแล้วอีกแล้วอันดับหกแล้ว แซงไม่ได้ อือหกหก สี่ สาม สามสามแล้วสี่แล้ว ยิงในตัดแม่งเลย ยิงในตัดรัวๆอย่างนี้ ต้องยิงในตัดว่ะ ไม่งั้นไม่ได้ อันดับ อันดับสี่อะ อันดับห้าแล้ว สองร้อยกว่าไม่ได้ โอ้อันดับสี่อันดับอันดับห้าอีกแล้วไปเล่นด่านหนึ่งดีกว่าทุกคน มาทุกคนไปเล่นด่านด่าน ต้องให้ได้ด่านหนึ่งใช่ไหม ด่านหนึ่งอะคือได้เลยนะผม ลองด่านนี้ดิ ฝรั่งเศส ของฝรั่งเศสนะผม ไป ฝรั่งเศสดู แซงแซงเราแซงนะผมอันดับสอง อันดับหนึ่งทุกคนอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง ยิงในตัดอะ อันนี้คือยิงในตัดนะ อันดับสองมาแล้วเรียบร้อย อันดับหนึ่งนี่ไงอันดับหนึ่ง ไปแล้ว โอเค ทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอันนี้น่าจะเป็นโตเกียวนะผม ญี่ปุ่นด้วยโอ้โหตอนนี้เราอยู่อันดับสอง อันนี้น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะผม นี่ยิงในตัดในจังหวะนี้ ในตัดไม่ ยิงในตัดไปเลยนะผมอันดับหนึ่ง นี่ อ๋ออันดับสองอะ อันดับสองโลกแล้วนะ แล้วทุกคน เราต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ เออเอ้า สองพันยี่สิบสาม เกม ปีหน้านี่หว่าทุกคนเมื่อกี้แข่งแข่งรถปีสองพันยี่สิบสาม อันนี้เป็นการอันนี้แข่งรถปีสองพันยี่สิบสองครับผม เอาอันอันนี้แหละอันเดิมนะผม ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะ เอาทุกคนพร้อมแล้ว ยิงยิงในปั๊บเลย จังหวะนี้ต้องยิงในปั๊บนะผมเฮ้ยอันดับหนึ่งของประเทศไทย อันนี้เป็นอันดับของทั่วโลกนะผม อันดับสองโลกแล้วนี่ค่ะ มา อันดับหนึ่งอันดับอันดับหนึ่งนี่อันดับหนึ่ง นี่อันดับหนึ่งนี่มาแล้วมาแล้ว อันดับหนึ่ง เราต้องพยายามไม่ชนเลยนะผม เอ้ยอันดับสอง นี่นี่ไปเลย อันดับสองอันดับอันดับหนึ่ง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 เออ เดี๋ยวทุกคนนะผม เฮ้ยมาเอาจอดกันเออ เอาที่แล้วนะเออ นี่ซ้ายเอา มาแล้ว เหมือนจะจะถึงจุดหมายแล้ว ถึงหยุดสียังไปแล้วมันไปแล้ว เพราะนั้นมันเร็วอ่ะคันนั้นเร็วอ่ะ ต้องใช้เร็วถึงจะได้ เอ้า แพ้อีกแล้ว ลองไป ด่านด่านแรกดิ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองไปเล่นด่านแรกนะผม เอาด่านแรกมา ลองด่านแรกนะผมอันนี้คือผ่านหมดแล้วนะ ผ่านหมดแล้วแต่ว่าเราจะเล่นนะผม อันนี้ด่านแรกนะ ที่ผมเล่นไปเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดู เอาเหมือนเดิมมา นี่นะ นี่ แข่งอันนี้อันดับหนึ่งของโลกยังมาเลย ไปทุกคน เราเป็นอันดับสามตลอดเลย นี่เป็นไงเนี่ย อันดับสามของโลกอันดับสี่ นี่เป็นไง นี่หนึ่งของจริง อันนี้ของจริงนะผม เมื่อกี้มันเฟกนะผมเนี่ย เมื่อกี้เป็นเฟก นะผม แล้วผมเป็นไง เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ปิดแล้วปิดแล้วเอ้ยชนะ อันดับหนึ่งของโลกว่ะทุกคน อันดับหนึ่งของโลกแล้วเรียบร้อยอันดับหนึ่งใช่ป่ะ อันดับหนึ่งของโลกนะผม ห้าสี่มา แทนต่อไปด่านสอง ที่เคยเล่น ต่อไปด่านด่านนี้มา ไอ้ด่านที่มีดาวดาวสามดวงอ่ะอันนั้นอ่ะของจริงทุกคนอันนั้นอ่ะเล่นจริงเดี๋ยวไม่เชื่อดูด่านนี้เลย อืม อีกเลยเออ ไม่ทันอีกนึง ไปทุกคน เรามีในตัสอยู่แล้ว หลักสอง สาม อันดับหนึ่งแล้ว อันดับหนึ่งแล้ว เมื่อวานด่านนะผมเล่นประมาณสองสองรอบกว่าจะได้กว่าจะ กว่าจะคว้าแชมป์มาเป็นอันดับหนึ่งของของโลกได้ทุกคน คว้าแชมป์ให้ได้ทุกคนเขา เฮ้ยเอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนมันจะได้มีแรงเยอะๆ เอออย่างนั้นดิ เมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย เจอทุกคนชนะ เป็นไง ไปทุกคนอันดับหนึ่งแล้ว เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะผม ไปทุกคน ต่อไปด่านสามนะผม ด่านสามเดี๋ยวเล่นอีกสองรอบนะผมด่าน เราจะไปด่านนี้นะผม มา มา ยิงในตัดไปเลยแซงไอ้ไอ้คันไอ้คันขาวไปนี่ ยิงไปแล้วเรียบร้อย ถึงทาง อันนี้อันนี้ก็แชมป์มาประมาณห้ารอบนะผม จะสร้างมาได้ ก็จะเอาอันนี้ เราจะทำให้ทุกคนเมื่อ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะผมวันนี้วันจันทร์ เพราะว่าอันนี้นะผม มันแบบ เมื่อวานผมทำให้ท่านผู้ชมเห็นนะผมเมื่อวานผมทำอันเนี้ยกว่าจะได้ครับผมแล้วก็เอามา แล้วก็เล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วผมนี่ เป็นอันดับหนึ่งอะเราชนไปแล้วเรียบร้อยนะผม ชนไปแล้วเรียบร้อย เออนี่ อืมอืมยังไง เออ นี่เป็นไง ชนแน่นอนถ้าของจริงอะทุกคน นี่เป็นไงทุกคน นะครับ เจ็ดคนอันดับหนึ่ง
บริการออกแบบและติดตั้งวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยผู้เชี่ยวชาญสมาร์ทโซลูชั่นคอมพิวเตอร์
อีกแล้วนะผม ออก ออกเอ้า มา เอามาอีกตาหนึ่งมา ตาสุดท้ายมา เอา ตาสุดท้ายนะผม มาด่านสี่ อันนี้ผมรอบสุดท้ายแล้ว มารอบสุดท้ายนะผม ไปทุกคน ไปทุกคน ไม่รู้อันดับห้าแล้วอะ โอ้ยเป็นคนไม่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ อันดับสี่แล้วสี่สี่ อืมตรง มันมีตัสนะผมตรงนี้ หยุดแล้วเราก็ต่อนะผม อันดับห้าแล้วตรงนี้นะผม อันดับห้า
สมัคร Blue Card วันนี้รับโค้ดพิเศษ
ตอนนี้
จากห้าร้านดังสมัครเลย ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที บลูการ์ด ดอท คอม
เมื่อวานต้องประมาณยี่สิบกว่ารอบกว่าจะได้ อันนี้ยากจริงทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่มีวันแพ้ไม่เคยยอมแพ้ พอ แล้วผมก็เป็นประมาณนี้นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าคลิปหน้ามีอะไร อีกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะผม เพราะว่าคลิปต่อๆไปนะผมมันจะแบบ มันจะแบบมีอะไรเยอะนะผม คลิปต่อไปนะผมอาจจะเป็นขนมต่างประเทศหรือไม่ก็เกมอะไรก็ได้นะผม อ่า นะครับ นะครับ แบบ ช่วงแบบใหม่ๆนะผม อ่า นะครับบ๊ายบาย นะผมก็ฝากกดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อ่าถ้าอยากให้คลิปหน้าผมทำอะไรอีกก็สามารถ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เอ้ยไม่ใช่ทิ้งคอมเมนต์ดิให้กดถูกใจเออ กดถูกใจไว้ได้นะผม อ่า บ๊ายบาย อย่าลืมกดกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ